วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบ้านสวนเศรษฐกิจนะครับของคุณน้องทัศพรสมฤทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่มีสภาพบ้าน ดอกไม้สวยงามมีทั้งต้นไม้ ดอกไม้แล้วก็พืชเศรษฐกิจเยอะแยะนะครับ สวัสดีครับคุณน้องครับ
สวัสดีเจ้า เจ้าจื้อทักษพรซุ่มฤทธิ์นะเจ้าเนาะมีอาชีพหลักเป็นพยาบาลนะเจ้าเนาะแล้วก็ชอบอ่านบรรพบุรุษนี่ชอบสั่งซุ่มมาเรื่องการปลูกผักเลี้ยงสัตว์
อ่า ครับ อ่าเป็น อ๋อ อ๋อปลูกผัก
มีเวลาว่างมันเป็นวิถีชีวิตกุนหลือนะเจ้าเนาะ
ครับ อ๋อเป็นวิถีชีวิตของชาวไทลื้ออยู่แล้วครับ
กุนหลือนี่เปิ้นนี่ชอบแบบว่าแบบพอเพลงเนาะผักก็ปลูกกินเอง
อ๋อก็ปลูกผักตัวเดียว
เจ้าเลี้ยงไก่กินไข่เลี้ยงปลากินปลาเฮาต้องได้ไปแบบใจชีวิตที่มันลู่ล่าแต่ได้เนาะเขาก็ชอบพื้นฐานอันนี้ก็มีเวลาว่างหลังจากทำงานหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาทำเรื่องโซนหมู่นี้แหละ
ครับ อ๋อแถบนี้
จะพัฒนามาเรื่อยๆถึงมันมีทุกอย่างมันเป็นโซนผสมเนาะเจ้าเนาะ
จะมี โอเค อ๋อครับ
มีพืชผักทุกชนิดที่เฮาสามารถอีกินได้
อืม
มักอันใดก็ปลูกอันนั้นเจ้า
ก็มีหน้ามี สวนตั้งเยอะแยะนะครับแล้ววันนี้เราจะพาไปชมตรงไหนก่อนนะครับ
เจ้าขอเชิญชมตรงแป้งผักก่อนนะเจ้าเนาะว่ามันมีอีสังพอง
ไปด้าน อ่าเป็นพืชผักสวนครัวด้านนี้นะครับอ่าก็ไปชมกันนะครับ
เจ้ามันมีสังพองนะเจ้าเนาะ
ครับ
หอมแบงนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างใส่น้ำพริกก็ได้
อ๋อ ก็คือต้นหอมนะต้นหอมของภาษาภาคกลางภาษาไทยลื้อก็ว่ายังเกาะ
เจ้า เจ้า หอมแบงเปิ้นหอมแบง
อ๋อหอมแบงหอมโบ
หอมโบ
เออครับ ไปเลย
เอาใส่น้ำพริกน้ำปูหรือเฮานี่ล่ำขนาดเลยเจ้าอันนี้นะเจ้า
อ่าก็ไปเลย
ต่อไปก็เป็นผักสลัดเนาะ
อ๋อนี่ก็ผักสลัดหลากลายเหมือนกัน
ผักสลัดนี่ก็ เอาเป็นเครื่องเคียงกับลาบก็ได้เนาะเอาอันตุ่มจืดสั่งก็ได้ผักสลัดนี่เฮาก็ปลูก
อ่า
สิ่งที่เฮาปลูกนี่เฮาได้ใจยาเนาะเจ้าเนาะเฮาใจแบบมูลสัตว์
อ่าเป็นมูลสัตว์เป็นอ่าปุ๋ยหมักอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมเขาเรียกมา
เป็นขี้ไก่เฮาเลี้ยงไก่ไว้เวลาเฮาทำความสะอาดเราไก่เฮาก็เอาขี้ไก่มามักไว้เอาใส่กระสอบเอามาคลุกขี้ด่างไว้
อ๋อขี้ไก่อ๋อครับครับ อืม โอเค
เวลาให้ปลูกผักเขาก็เอามาโรยหนาเนาะเฮาต้องใจนะเจ้า
ครับอ่าก็ด้านนี้แหละครับทางด้านนี้มีเยอะแยะ
ต่อไปเป็นผักกาดเนาะเนาะอันนี้ผักหอกเตะ
อันนี้แล้วอ๋อผักกวางตุ้งนั่นเองนะครับ
เอาไว้พัดเนาะเจ้าเนาะอันนี้เนาะเจ้า
อ่าภาษาลื้อผัก ผักผักของเต๋อ่าภาษาลื้อ
ผักหองเตะนะเจ้าเนาะ
อันนี้เกาะ
อันนี้ผักกาดข้าวเจ้า
อ่าผักกาดขาว
เอาไปพัดนะเจ้าเนาะพัดน้ำมันห้อย
ครับ อ่านี่ก็เป็น
ล่ำขนาดอันนี้ล่ำขนาด
อ่าตอนนี้ก็เป็นผัก กวางตุ้งเหมือนกันใช่ไหมอ่ากวางตุ้งสีเขียวอ่าใช่ใช่
ผักเขียวห้างดอกหรือเป็นของผักเขียวห้างดอกเอาไว้จ้อ
อ๋อ ภาษาลื้อเรียกว่าผักผักเขียวหางตรงนี้ก็คือเป็นดอกไม้อ่าผักเขียวหางดอกเอ็มก็
อ่า เอาไว้แปลงแกงผักจอผักกาดจอ
อ๋อ อ่าทำจอผักกาดนะครับ
เป็นอาหารผืนเมืองผักเนื้อเฮาเนาะเจ้าเนาะอันนี้ยางลำเลยเจ้าอย่างนี้เนาะเจ้า
ครับเป็น เป็นภาษาลื้อเรียกว่าแกงแกงผักจอ
ผักกาดจอเจ้าแกงผักกาดจอเนาะเจ้าเนาะ
อ่า แกงพวกเขียวหางดอกอ่ามาเยอะแยะ
เจ้า อันนี้ก็ปิ้นผักขึ้นชายเอาไว้ใส่ข้าวตุ๋ม
มีด้านตรงนี้อีก อ๋อ
เมื่อเจ้าทำอาหารง่ายๆก็กินข้าวตุ๋มอันนี้ก็ผักชีเนาะ
มีทั้งขึ้นช่าย นะครับ อ่าแต่ว่าภาษาไทยลื้อก็เรียกว่า
มะเขือสุมอันนี้อันนี้
อ่ามะเขือสุมน้อย
ถ้าถ้ายางลำนี่นะเปิ้นเอาไปแป้งข้าวสุม
อ๋อนี่
ข้าวสุมนี่นะมาจากทำดิมันทำเหมือนข้าวผัดนะเจ้าแต่ว่า
อ๋อแต่มันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม
เจ้าเอานี่ใส่เปิ้นของว่าข้าวสุม
อ๋อ อ๋อ
แต่แต่ก็คือข้าวผัดนี่แหละแต่เพียงแต่เอาตัวนี้มาปรุงแต่งก็เลยฮ้องว่าเป็นข้าวสุมของภาษาลือนะเจ้าข้าว
ครับ อืม ครับ อ่า
สุมภาษาลือเจ้า
ถ้าต้องปุ่นเนาะ
อันนี้ก็มีผักบุ๋งนะเจ้าเนาะมีผักบุ๋งมีหอมโดน
อ่า
อ่ามีผักไฟหรือว่าผักแยงของภาคอีสานเนาะแต่ของเฮาบอกของผักไฟผักไฟเจ้าอ่า
อ๋อ อ๋อนี่ผักไฟ อ๋ออันนี้ก็คือสะระแหน่ สะระแหน่แล้วก็ผัก
อันนี้แป้งใหญ่
อ๋ออันนี้สะระแหน่ต้นใหญ่เป็น อ๋อต้นนี้นี่นี้ใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋ออันนี้เป็นอ๋อมีพืชผักสวนครัว
เอาไว้กับลาบอันนี้เอาไว้กับลาบ
ครับเยอะแยะนะครับ
เจ้า อีมีผักกะเพราเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อด้านนี้ อ๋ออันนี้นะนี่อะไรอ่ะ
ผักกอมกอกอมกอนี่เอาไว้ใส่แกงเจ้า
อ๋อภาษาลื้อเรียกว่า ก็
กอมกอ
ต้นแมงลักต้นแมงลักใช่ไหมครับ
แมงลัก ภาษาไทยเปิ้นของแมงลักภาษาลือเปิ้นของก้อมกอเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อภาษากำกออันนี้ก็มะเขือเทศ
เจ้าอันนั้นก่อมเคอหางยาวข้ออูด
ต้น ดำ อ๋อมะมะเขืออูดก็คือมะมะเขือมะเขืออะไรนะ
<laughs> มะเขือห้ามมา
อ๋อ
เอาไว้กับน้ำพริกก็ล่ำเอาไว้ใส่แกงเขียวหวานก็ล่ำ
อ๋อ อืม อ๋อมีทั้งต้นพริกด้วย
เจ้ามีพริกมีมะเขือเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อนี่ก็มี มีทั้งพริกมะเขือเป็นอ่าพืชในชุมชนของชาวไทยลื้อ นะก็เป็น
ไอ้ปิ้นมะเขือแบบนี้เนาะเจ้าเนาะ
อ่า เป็นสวนพอเพียงจริงๆครับเป็น
เจ้ามีทุกอย่างมีพริกมีมะเขือเนาะเจ้าเนาะมีทุกอย่างแล้วก็มีมโบบเจ้า
พืชผักสวนครัว
ตั้งล่างให้ปิ้นโบบเปิ้นฮ้องว่าโบบเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อก็จะปลูกต้นบวบกับต้นไม้พื้นที่
มันนี่ปิ้นโบบหอมเอาไว้แกงเจ้าหรือเปิ้นเอาไว้แกงแล้วก็ใส่ผักหอมป้อมโรยให้
อ๋อ
ลำขนาดแกงใส่ปลาแห้งเนาะเจ้าเนาะ
แล้วก็ใส่อะไรที่โมเกียก้ำก้ออะไรนั่นด้วยใช่ไหม
เจ้า ใส่กอมกอใส่ปลาแห้งอีปิ้นแกงโบบตีอร่อยของภาษาของของไตลือเฮาเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อ ครับ เออ ก็มันดูได้นะครับเออ ก็เป็น เป็นต้นมะเขือเปราะนะครับ อืมก็เป็นผักสวนครัวที่มีหลากหลายโอ้มีทั้งต้นอะไรนะดอก
ดอกแค
ดอกแครอันนี้ก็เอาไปทำอาหารได้ใช่ไหม
เอากับน้ำพริกกะปินะเจ้าเอาไปนาบกับน้ำพริกกะปิดอกแกนี่นะ
อ๋อนี่นะ อืม ครับ
ยางล้ำเลยเจ้าเลยยางล้ำยางล้ำนี่นะ
อ่า ก็คือเอาไปไปผัดเป็นน้ำพริกกะปิ อ่า
เอาไปนาบกับพริกกะปิอ่าเปิ้นหองเอาไปนาบกับพริก
อ๋อ เป็นนาบอ่า ก็คือผัดนี่นะใช่ไหมอ่าภาษาลื้อเรียกว่าเป็นนาบ
เอาไปนาบ
อ๋อ <laughs> ไอ้หนาบครับ
พริกกะปิเนอะอ่า
อ๋อข้างอีเนาะกระทะโอเค
อันนี้แต่ปิ้นอันพืชไม้พุ่นนะเจ้าเนาะ
อืม
อีปิ้นอันฝรั่งหรือว่าหรือเปิ้นฮ้องว่ามะก๋วยสะดาเนอะเจ้าเนอะอันนี้นะเปิ้นฮ้องมะก๋วยสะดาหรือว่าฝรั่งของภาษากลางเนอะเจ้าเนอะ
ก็ปลูกผสมผสานไป อ่า อ่า
อันนี้เฮาก็มันใจ
ก๋วยสะดาอีเนาะ
เจ้า
โอเค
เฮาก็ห่อเอาเฮาต้องใจสารเคมีกินอย่างปลอดภัยเนาะมันปิ้น
อืม ก็เพราะว่า บริเวณนี้ก็ไม่มี
เจ้า มีสารเคมีเจ้าเนาะเฮาก็ปลอดภัยปลูกอีไหนสั่งก็กินอันนั้นเนาะ
มันไง ครับ อืมโหแค่สวนนี้ก็กว้างเยอะแยะเป็นผักสวนครัวทั้งนั้นนะ
เจ้า ขนุนก็มีเลยเจ้าเนอะขนุนแกงขนุนกินซุปก็มีเจ้า
ไป อ๋ออันนี้ก็เอาไว้แกงได้แกงขนุนนี่ใช่ไหม
กินได้ เจ้า
ของทางทางทางเหนือแล้วก็ไทลื้อด้วยนะครับ
เจ้า แกงขนุนเนาะเจ้าเนาะภาคอีสานเป็นของบักมี
บักมี
บ้านเฮาของขนุน
ขนุน
เนาะเจ้าเนาะ
ก็มีทั้งต้นต้นนั้นก็กินได้เหรอเห็นเห็นทางใต้นั่นน่ะ
ตูน
อ่าต้นต้นตูนต้นบอนบอนขาวใช่ไหมแต่มันไม่คันใช่ไหมครับ
ตูน อ่าตูน ต้นบอน ขันจะเอาแกงใส่สั่งก็ได้แกงใส่ปลาดุกก็ได้เนาะอันนั้นไอ้ลำ
อ๋อ มีทั้งต้นข่าโอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็มีครบหมด
เจ้ามีหมด
อันนี้กำลังปลูกอะไรนี่นะครับ
กระเทียมหอมเต็ม
อ๋อหอมเต็ม
หรือเป็นหอมหอมเต็มปลูกเป็นหอมเต็มเป็นแป้งแป้งเอาไว้กินเนาะ
ครับก็คือกระเทียม
หอมต้องไปซื้อเนาะ
พอพอมันแห้งมาเป็นหัวก็คือ
เจ้ารอมันใหญ่รอมันใหญ่ก็ทอนทอนออกมาก็เอามามัดมัดเอาแขวนแขวนแขวนไว้เวลาเราทำอาหารเราก็เอามาแกะ
อ๋อ ก็ก็จะเสร็จแล้ว อืมอืม อ่าก็ปีหนึ่งก็ต้องทำหนึ่งครั้งก็เก็บไว้ได้นาน
เจ้า เจ้าเราก็เก็บไว้เนาะเจ้าเนาะ
ทำในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเนาะนี่ก็จะเก็บแล้วเนี่ยนะครับ
เจ้า เจ้า บ้านเฮามีทุกอย่างเลยเจ้าไปตั้งปุ่นได้ป่าไปพออัน
อืม นี่ก็มีต้นมะเขือก็มีโอ้มีเยอะแยะเหมือนกัน
เจ้าอันไหนมีมะเขือกับอีมีอัน กะเพรา
อ่ากะเพรา
มะเขือกับกะเพรา
แต่พุ่นจะอ่าทางโน้นจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ
อันนี้ปิ้นพืชพืชไหมพุ่นพองพืชเศรษฐกิจพองเลยเจ้าเนาะต่อไปนี่นะเจ้า
อ๋อ อันนี้นะ โอ้นี่ก็โตแล้วนะครับต้นอะไรนะต้นสะเดาใช่ไหม
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าตุ่นสะเลม
อ่าภาษาไทยลื้อ
สะเลมของเฮาอีปิ้นสะเลมว่านหรือว่าสะเลมดอ
สะเดาหวานสะเดาหวานนะครับ
มานี้ออกประมาณเดือนกันยานะเจ้านี่ปิ้นพืชเศรษฐกิจหลักของโซนนี้
อืม
ให้เก็บค่ายได้ประมาณวันละห้าร้อยหกร้อยบาทตั้งแต่ตุ่นเดือนกันยามาถึงเมื่อเดี๋ยวนี้นะเจ้าเนาะ
อืม อ๋อก็วันหนึ่งก็ห้าหกร้อยบาททุกวัน
ทุกวันเจ้าหาหกร้อยบาทปิ้นพืชเศรษฐกิจกันยายนไม่เริ่มออก
ตั้งแต่เดือนไหนนะครับ กันยายนแสดงว่ามีหลายต้นนะ
เจ้ามีประมาณเศร้าซ่องตุนเจ้า
อ๋อมีตั้งยี่สิบสองต้นก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับนะ
เจ้า เจ้า
อ่า
อันนี้ปิ้นตุนลองกล้องปิ้นพุ่นไหมพุ่นกินไหลนะเจ้านี่ปิ้นตุนลองกล้อง
ต้นลองกอง แต่ว่ายังยังไม่ออกลูกใช่ไหมหรือว่าออกไปละ
เจ้า
อันนี้ก็คือของกะละแมชุมชนบ้าน
บ้านดอนชัยอันนี้ของบ้านดอนชัย
ดอนชัยที่เคยรู้จักกันมาแล้วนะครับในเขตบ้านดอนชัยหมู่ห้า
เจ้า
นะกันนี่คืออาจารย์มุกดากองมงคลเนาะ อ๋อ ตอนนี้ก็เป็นพืชผักปลอดสารพิษของป้าแก้วใช่ไหมครับป้าแก้วก็เคยเคยไปขายของที่ในชุมชนแต่ตอนนี้ผักก็เริ่มขายก็จะหมดแล้วก็ทำอะไรนะครับตรงนี้อ๋อปลาแอบนะก็คือหมกปลาหมกปลาอ่าก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนนอกจากผักหมดแล้วก็มาทำเป็นอาชีพอ่าก็คือเอาปลามาเป็นค้าขายเข้ากับชุมชนนะครับขอบคุณครับป้า
อันนี้เป็นตุ่นโบบเนาะเจ้าเนาะโบบม้วนตุ่นตั้งหน้านั่นเนาะเฮาไว้แกงเนาะเจ้าเนาะตอนนี้ยังบ่ออกดอก
อ๋อ เออ อันนี้มันจะตายแล้วก็เอามาทำประโยชน์ได้เนาะ
ยังบ่ออกเตอ เจ้า
อืม
เจ้า
โดนโป
อ่าก็ปลูกขึ้นขึ้นมาก็จะเป็นออกยอดก็เอาเอาไปแกงได้
มันโดน เจ้า
อ่าตรงนี้ก็เป็น
สินค้าใน
มะม่วงกวนข้าวแตนเป็น
เป็นสินค้าในชุมชน
อ๋อนี่สินค้าในชุมชน
มีข้าวแตนข้าวแตนก่อนปอนูแมมารี
อ่า
เนาะสังขุนตายายเฮ็ดก็อายุรวมกันประมาณร้อยหกสิบ
ครับ
เจ้า
พ่ออายุแปดสิบแม่อายุแปดสิบเป็นสินค้าที่เฮ็ดโบราณโบราณตามสไตล์ดังตามรูปแบบดังเดิมเนาะ
อืม อ่าก็คือใส่น้ำอ้อยนะครับนะ
ก็เปิ้นก็บ่ได้เป็น
อ่าไม่ต้องเป็นแบบ
แพ็กเกจซังมันก็บ่ได้ขายตามภาษาพื้นบ้านคือห่อสิบบาท
สิบบาท
ห่อสิบบาทครับ
ถ้าซื้อโหลหนึ่งก็ลดให้อีกใช่ไหม
เออโลรถไหนอันนี้ก็มงกลเนาะ
อ๋ออ๋อ
มงคลสุบลิม
นี่มงกล
เป็นการถนอมอาหารนะครับเนาะ
ถนอมอาหารเขาอยู่เมา
อืม
เป็นบรรทัดบ้านเฮามันก็แยะหลายรูปแบบทำแบบเป็นหอมมงแผ่นเนาะอันนี้เป็นอันยุ่มเป็นก่อนเป็นก่อนนี่มันกินง่ายเนาะ
อ๋อมะมะม่วง อ่า ครับก็ขอบคุณอาจารย์ต่วนนะครับอาจารย์ต่วนกองมงคลนะครับก็เป็นกิจการกะละแมเหมือนกันแต่อันนี้ก็เป็นของฝากในชุมชนบ้านดอนชัยซึ่งก็เอาไปฝากไว้ที่ศูนย์โอท็อปกะละแมนั่นเหมือนกันนะครับ
เจ้าอันโซนเฮาใจใจการบำรุงดินโดยการปลูกปอเทืองเนาะเจ้าเนาะ
ด้านหลังนี่
ปอเทืองไทยกบก็กลายเป็นบำรุงดินเนาะเจ้าเนาะไล่แมลงไปในโตเนาะเจ้าปรับปรุงดินไปในโตนี่คือตุ่นปอเทืองเนาะเจ้าเนาะที่เฮาใจในการบำรุงดินเนาะเจ้าเนาะ
อืม อืม ก็ สวยด้วยเนาะ อ่าก็มีความสวยด้วยมีประโยชน์ด้วย
สมมุติว่าถ้าเฮาไทยปอเทืองแล้วนี่เฮาก็เอาฟักทองลุง
อืมมะนาวแก้วนั่นเนาะ
อีปลูกฟักทองหรือว่ามันนำแก้วบ้านเฮาเนาะเจ้าเนาะอันนี้ทำทำปรับดินให้มันสมบูรณ์ให้เกินนะเจ้าโดยการปลูกปอเทืองเจ้า
อ๋อ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองพอเสร็จแล้วก็เป็นฟักทองปลูก
เจ้า เจ้า
คล้ายๆเออ
ตั้งล่างข้างบ้านให้ปลูกตุ่นโกยนะเจ้าโกยนี่มีทุกพันธุ์นะเจ้าเนาะ
อืมอ๋อ
อีมีโกยไข่
อันนี้เป็นพืช
โกยหอมท้องโกยอ่องนะเจ้าเนาะโกยห้องบ้านเฮาหมดเลยเจ้า
ไม้ยืนต้นจริงๆครับ อ๋อ
ตัดกินกินเลยก็แบ่งปันแบ่งปันก็ไปค่ายพองนะเจ้าเนาะก็เป็นพืชเศรษฐกิจเจ้าเจ้ามีหลายอย่าง
มีมีมีหลายชนิดใช่ไหม อ่ามีกล้วยหอมกล้วยอ๋อนี่ก็ต้นเสลียมที่บอกนั่นอ่ะทางนี้อีกอ๋อนี่ก็เยอะแยะอ๋อมีหน้าล่ะต้นต้นสะเดานี่เยอะมากเลยเนาะเนี่ย
อันนี้ก็ เจ้ามันมีพุทรามีผักกูดเนาะแล้วก็มีมะม่วงมะม่วงแก้วมีสุ่มโอ
คนละห้าร้อย โอ
นะเจ้าเนาะมีทุกอย่างนะเจ้าเนาะ
้ อันนี้พืชไม้ยืนต้นทั้งหมดเลย
เจ้าอันนี้เป็นไม้พุ่น
อันอันนี้อันนี้อะไร
ไม้พุ่นทางไร่อันนี้สุมโอเจ้าอันนี้ตัวสุมโอ
ไม่ใช่ว่า อ๋อนี่ต้นส้มโอ
ปลูกได้ปีป้ายแล้วเจ้าประมาณสี่หาปีถึงได้ออกลูกเจ้าอีได้ออกหน่วย
ครับ อืม อ่า
หน่วยสุมโอนี่สุมโอว่านพันธุ์ข้าวใหญ่เจ้าต้นนี้เป็นสุมโอพันธุ์ข้าวใหญ่
อืม ก็นี่เอาเอาปุ๋ยธรรมชาติที่เอามาใส่ตรงนี้นะใช่ครับ
เจ้า ส่วนมากไม่ปิ้นขี้ไก่เนาะ
อ่า
แล้วก็ใบไม้ที่มันเน่าทับทุมกันเขาก็มาไว้เจ้า
อ๋ออ๋อใบไม้แห้งตรงนี้จากตรงหน้าต้น
เจ้า
มีเยอะแยะเหมือนกันต้นสะเดาพวกนี้ก็ใช่เนาะ
เจ้า เจ้าแล้ว
อ๋อก็มีแจกนะเนี่ย
นอกจากปลูกพืชแล้วเราก็ยังมีการเลี้ยงไก่เนาะเจ้าเนาะ
อืม
เลี้ยงไก่ไว้กินไข่
เหรอ
ไข่นี่มันออกทุกวันเจ้า
อ๋อก็ไม่ใหญ่เนาะก็ดีนะแต่เก็บไข่ได้ใช่ไหมครับ
เก็บไข่ได้เจ้า
อ๋อ ครัวดูตรงนี้ก็ได้ไหม
ไข่ไก่นี่มีประมาณสิบตัวนะเจ้าเนาะ
อ๋ออ๋อมีไข่ออกไข่แล้วนะ
นี่เอาไข่ทุกวันเจ้า
เออ
ปลูกไก่นะเจ้าเนาะสิบตัวนะเจ้าเนาะไม่เอาไข่ทุกวันเฮาก็ไม่ต้องได้ซื้อไข่
นี่มีไข่ เออ
อ๋อนี่นะ
เจ้ากินเลิกก็ไปแบ่งปอแบ่งแม่แบ่งข้างบ้านแบ่งญาติพี่น้องหน่อยเจ้าเนาะเฮาค่ายเฮาบ่เน้นค่ายหน่อยเจ้าเนาะ
อ๋อแค่ อืม อ่า นี่แค่สิบตัวนะ
เจ้ามีสิบโตนะเจ้าเนาะเก็บไข่ทุกวันเก็บไข่ประมาณแปดถึงสิบแก่นนะเจ้าเนาะ
ก็ออก วันวันหนึ่งก็ออกไข่ก็ อืม อืมอย่างน้อยก็วันละ วันละ
เจ้า
ตัวละสองลูกสองก็ได้เนาะ
บางบางตัวก็ไข่แฝด
เหรอ
เจ้า
<laughs>
แล้วก็เฮาเฮาเฮาแป้งเราไก่เนี่ยเฮาต้องมีหุ่มหือมันแล้วเฮาก็ใจ
อ๋อ ครับ
ตุ่นกระทอนปิ้นลมเงาเนาะเจ้า
นั่นนั่นนั่นได้ เออได้ได้ปลาด้วย
ตุ่นกระทอนนี่ปิ้นลมเงาของเราไก่เฮาเนาะเจ้าเนาะ
อ่า ครับตรงไหนเนาะ
เจ้านอกจากเลงไก่แล้วเฮาก็ยังมีเลงป้าเนาะเจ้าเนาะสระนี่เฮาอีขุดแล้วก็เฮา
อ่า ถึงปลาอ๋อ นี่ลึกนะนี่
ลึกประมาณ สามสี่ เมตรนะเจ้าสระนี่นะเจ้า
อืม มีปลาอะไรบ้างครับ
อ่ามีปลาทุกชนิดมีปลานิลปลาลิมเนาะ
อ่า อ๋อปลานิล
ปลาแข ปลาไอ้สังก็เออปลาดุกเจ้า
อ่า ปลาดุก อ๋อปลาหลิมนั่นคือปลาปลาช่อน
ปลาช่อนเจ้าเจ้าแล้วก็เฮาเอานำนี่เฮาพันนำจากแผงโซลาร์เซลล์ใส่นะเจ้าเนาะตั้งเวลานะเจ้าเนาะ
อ่าเนาะ อ๋อ อืมอ๋อตรงนั้น
นำซะจะบ่แหงนะเจ้าเนาะเจ้าตั้งอัตโนมัติเนาะพอดีแฟนเป็นช่างเจ้า
ไม่ไม่แห้งเลย สูบ จากตรงนั้นมาใช่ไหมจากบ่อใช่ไหม
ทำเจ้าทำน้ำบ่อแล้วก็ใจโซลาร์เซลล์สูบน้ำเข้าสระตั้งเวลาเอาทุกชั่วโมงนะเจ้าเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ่า
สูบเข้าประมาณชั่วโมงละแปดนาทีเจ้าทุกวันทุกวันนะเจ้าน้ำบ่มีแหงนะเจ้าเจ้าน้ำก็เลยบ่แหงเจ้า
อืม มันก็เลยไม่แห้งมีอ๋อไม่น่ามีปลา เยอะแยะเลย
เจ้า
อืม
บางทีพักเขาเศษพักเขาก็มาโยนหือป้าเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องมีอาหารปลาใช่ไหม
มีพองแต่ว่าเขาบ่เยอะแต่ส่วนมากเศษพักที่เขาปลูกเขาก็มาโยนใส่ให้มันกินเนาะเจ้า
อ๋อ ปลา อ่าก็เป็นปลามันก็จะไม่คาวเนาะอ๋อดี
เลี้ยงธรรมชาติเจ้า เจ้า
อ๋อนี่ก็มีดอกดอกอะไรนะเนี่ย
ดอกสำพ่อหรือเปิ้นทองดอกสำพ่อมันมีสีแดงกับสีเหลืองเปิ้นเอาไว้ไปวัดสักคุณเฒ่าสมัยก่อนเนาะเจ้าเจ้า
อ๋อ อันนี้ ดอกชำพอเหมือนกับหางนกยุงใช่ไหมหางนกยุงเล็กอ๋อเป็นชำพอเป็นจะอยู่ในภาคเหนือหรือภาคอีสานก็เหมือนเหมือนจะเห็น
เจ้า เจ้า ภาคกลางเปิ้นห้องดอกดอกห้างนกยูงเนาะเจ้าเนาะแต่บัน
อ๋อแต่แต่ต้นเล็กๆอันนี้ต้นใหญ่
เจ้า หรือห้องดอกสำพ่อนะเจ้าเนาะเจ้า
อ๋อมีมีทั้งสีเหลืองสี
สีเหลืองกับสีแดงนะเจ้าเนาะ
อืม อ๋อมีทั้งพืชเศรษฐกิจ
น้ำน้ำนี่ออกอัตโนมัตินะเจ้าเนาะถึงเวลาน้ำอีสูบมาอัตโนมัตินะเจ้าเนาะ
ใช้อัตโนมัติเลยมันก็จะหยุด
เจ้าน้ำจะบ่แห้งเจ้า
ถ้าแห้งไปมันก็ขึ้นมาอีกนะมันมันอ๋อเป็นใช้เทคโนโลยีมาช่วยด้วยเหมือนกันสมัยใหม่นะ
เจ้า สูบน้ำจากบ่อ เจ้า เจ้า
อืม
ปิ้นปิ้นประยุกต์นะเจ้าเนาะ
ครับถ้าประยุกต์อ๋อ
ปิ้นโซนผสมประยุกต์นะเจ้าเนาะ
แสดงว่ามีปลาเยอะก็เลี้ยงเป็นรุ่นๆหรือว่าปล่อยไปตามธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหม
ตั้งแต่ซื้อมาก็ปล่อยตัวเดียวเจ้ามันถ้าขึ้นมาคุณเดียว
อ๋ออ๋อ
เกิดลูกเกิดหล้านมันคุณเดียวเจ้า
ก็ ใช่
มันได้ซื้อมาเพิ่มเจ้า
อืม
พวงข้ามสีขาวเจ้าอันนี้เป็นโพงข้ามข้าวเจ้าเนาะ
ชมพู อ๋ออ๋อพวง ที่สีม่วงก็มีนะอ๋ออ่า
เจ้าที่มันมีสีม่วงแต่บ้านเฮามีสีขาวอันนี้ดอกมันเริ่มโรยแล้วเจ้าตอนมันออกดอกงามๆเนี่ยมันงามเจ้า
อ่า อ่า ทางโซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้ดอก
เจ้า
ไม้ประดับเอามามาตกแต่งบ้านน่าน่าอยู่
อันนี้เป็นพวงแซดตุนเปิ้นทองพวงแซดตุนตี ตีมันมีพวงแซดเลยตีไปตามโห
อ๋อพวงแสดที่มันเป็นเป็นเถาวัลย์
เจ้าแต่อันนี้มันเป็นตุนเจ้าพวกแซดตุนออกดอกตลอดปีเหมือนกันเจ้าเนาะ
แต่อันนี้เป็นต้นอ๋อผมว่า ครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นบ้านสวนของอาที่พักผ่อนนะตอนเช้ากินจิบกาแฟได้
อันนี้เป็นดอกไม้ มันนี้มีดอกตีนะฮะคำดอกนี่คือดอกพี่เสือ
สวยมาก
มันเหมือนพี่เสือเจ้าแต่มันบ่มีกลิ่นหอมแต่ได้เจ้าแต่มันนี่ออกดอกทั้งปี
อ๋อนี่ อืมอ๋อแต่ก็คล้ายผีเสื้อแต่สีอื่นมีไหม
เจ้า บ่มีเจ้าไม่มีสีนี้สีเดียว
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
เฮาเด่นกุหลาบเพราะว่าเจ้าของชอบดอกกุหลาบ <laughs> พยับหมอก
ครับ <laughs> อ๋อนี่พยัคฆ์พยัคฆ์หมอก
เจ้า เจ้าแต่ก็ล้อมล้อมโต๊ะบานนี่เฮาเน้นต้นไม้ความร่มรื่นแล้วก็มีกลิ่นหอมเฮาก็เลยเอาปลูกต้นโมกเจ้า
อืมสีมันเด่น อืมมีมีกลิ่นต้นโมกใช่ไหม อ๋อ
ต้นโมกรอบบานเลยนะเจ้า
อืม
เชิญชมก็ได้เจ้าภาษาลาวกะ
อ่านว่า
กรุณาปลดเกิบ
อ๋อ
กรุณาถอดรองเท้า
อ๋อเกิบก็คือรองเท้ากรุณาถอดรองเท้า
<laughs> เจ้าเปิ้นฮ้องว่ากรุณาปลดเกิบ
กรุณาปลดเกิบ
ก็คือถอดเกิบก่อนขึ้นเหินเนาะเจ้า
อืมอันนี้โน้นนี่นี่นี่อ๋ออันนี้
เจ้า
ขอบอันนั้นขอบใจ
ขอบใจลาย
ขอบใจนะครับโอเค
<laughs> เจ้ามา
<laughs>
เชิญขึ้นมาแอววุ้นบานเป็นบานลือเนาะเจ้าเนาะเป็นบานลือพ่อเพลงเอาไว้นั่งพักผ่อนยามแลงเจ้า
ครับ อืม อืม
อันนี้เปิ้นฮองบานโซนสไตล์ไทยลือเนาะเจ้าเนาะ
อืมบ้านสวนไทยลื้อ
แล้ว ตีหันเอกลักษณ์ของบานโซนก็คือมันอีมีเก้าอี้นั่งรอบบาน
อ๋อก็คือมีที่ระ
อ่า เก้าอี้นั่งรอบบานนี่เป็นเป็นลักษณะของบานไทยลือเนาะเจ้าเนาะ
เบียงรอบ อ๋อ อันนี้ก็จะมีผลหมากอ่า
เอาไว้นั่งพักผ่อนเนาะเจ้าเนาะ
ครับ มีผลหมากทางนี้ก็นั่งทางนี้ก็ประดับประดานี่เป็นผ้าที่เขาทอ
เอาไว้นั่งพักผ่อนเจ้า
อ๋อครับนี่ก็ผ้าทอที่ของคุณคุณคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรเงี้ยเนาะคุณย่าคุณยาย เออเอกลักษณ์ของไทลื้อก็จะเป็นลาย เป็นผ้าคลุมเตียงฮะ
เป็นห้องไล่ตำกาว ไล่ตำกาวเนาะเจ้าเน้อค่ะทอไทยลือไล่ไล่ตำกาวเจ้าเจ้า
อ่า ลายลายแบบนี้ใช่ไหม อืม
ระเบงนี่ก็เอาไว้นั่งพักผ่อนกินลมชมวิวไปเนาะเจ้าเนาะ
อืม
ญาติพี่น้องมาก็มาสร้างสรรค์กันพองมานั่งหลินกันพอง
ก็จะมี อืม จะมีระเบียงคือระเบียงจะรอบบ้านเนาะไทลื้อ
มันยินเจ้า เจ้าเปิ้นทองมีเก้าอี้นอกบ้าน
อืมอันนี้ก็เป็นผ้า
อันนี้ก็เป็นผ้าถุงเวลากุนมายิ่งลือเนาะ
อืม
มายิ่งลือเปิ้นนี่ใจผ้าถุงนะเจ้าเนาะ
อืม
มีหลากหลายแบบ
อันนี้คุณน้องก็ต้องใช้เหมือนกันไปทำงานแต่ละเอ
ใจเหมือนกันหมดเจ้าเจ้าเวลาเราทำงานเด็กนี่ก็ต้องใจผ่าเมืองเนาะเป็น
อ ใช่ใช่
อนุรักษ์เนาะ
อ่าเป็นอนุรักษ์วัฒนธรรมในท้องถิ่นเนาะ
อนุรักษ์ผ่าเมือง เจ้าเจ้า
อ่าแต่ละท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกันเออจริง
เจ้า
ของอีสานก็มีอันนี้ก็เป็นผ้าไทยลื้อเหมือน
เจ้า อย่างงามเจ้า
อ่าลวดลายคนละแบบ
อันนี้มันเมินไล่เจียงข้องหรือเจียงข้องก็ไล่แบบอี
อืม อืม ครับก็ ตอนนี้ก็พาชมทั้งบ้านไทลื้อนะครับบ้านสานไทลื้อแล้วก็
อันนี้พิเศษหน่อยนึงคือข้องกุ้นเถาสมัยก่อน
ของ อ๋อนี่มีอ๋อนี่เป็นเป็นของโบ
เปิ้นหอมาเคียนมาร์กที่เข้าใจเกียวมาร์กเจ้าอันนี้นะเคียนมาร์กเจ้าตั้มหมาเกียวมาร์กของกุ้นสมัยก่อนนะกุ้นเถาไม่อุยที่เปิ้นจ้างเกียวมาร์กอุ้มมา
อืมอันนี้คือเชียนหมากเอาไว้ตะตำแถบนี้แถบนี้อ๋อนี่นี่
เชียนมาร์ก เจ้า
อ๋อเหมือนกับอ๋อเหมือนครกเหมือน
เจ้า
อ๋อใส่เอาหมากเอาพลูใส่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าเจ้ากุ้นเถาสมัยก่อนไปจ้ำหมากเอาหมากเอาผู้ใส่ใส่ไว้นี่
อื ม อันนี้มันเป็นของคุณปู่คุณย่าเก็บไว้
เจ้าหมอนข้ออุยหมอน
อ๋อ อ๋อแล้วก็อุ้ยหม่อน
เจ้า เจ้า
ภาษาเรียกอุ้ยหม่อนก็คือปู่ย่าเนาะคุณปู่ทวดอย่างนี้
เจ้า เปิ้นก็มีตะกาอย่างนี้เอาไว้ไปวัดตัวนะเจ้าเนาะคุณหรือไปเอาไว้ไปวัด <laughs> ใช่ค่ะเจ้าดอกไม้ธูปเทียนใส่นี่เนาะ
อืม ก็เอานิสัยตรงนี้ก็ได้เนาะ อืม ครับ นะครับพามาเยี่ยมชมบ้านสวนพอเพียงจริงๆครับมีทั้งพืชเศรษฐกิจพืชผักสวนครัวเยอะแยะแล้วก็ไก่บ่อปลานะครับส่วนใหญ่ก็คุณน้องก็ จะมาประกอบอาหารเองใช่ไหมแล้วก็แบ่งปันให้กับ
ใช่
เพื่อนบ้านด้วยนะครับตรงนี้ก็สร้างมานานแล้วใช่ไหม
ได้สองปีเจ้าได้สองปีเจ้าแต่โซนนี่ปลูกผักมาเป็นสิบปีแล้วเจ้าปลูกผัก
อ๋อโอ้ยสองปีนะครับอ่าเป็น อ่าก็ปลูกมาเป็นสิบปีตรงนี้ก็ผสมผสานกับสมัยใหม่นะเป็นสวยมากเลยตรงนี้จุดมุมนี้มากนะครับขอขอบคุณคุณน้องนะครับคุณหมอทัศพรสมฤทธิ์นะครับที่ได้พาเราชมบ้านเศรษฐกิจพอเพียงของ
เจ้า
สมาชิกคนหนึ่งนะครับในหมู่บ้านดอนชัย หมู่ห้าตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาของเรานะครับก็ขอขอบคุณคุณน้องมากนะครับที่ได้พาเยี่ยมชมวันนี้นะครับ
ยินดีเจ้ายินดีเจ้า
ครับ